วันที่คุณจะเข้าไป present งาน วันที่คุณจะเข้าไปเจรจาต่อรอง คุณต้องถามให้ได้ว่าในห้องประชุมนั้นมีใครบ้าง แล้วคุณต้องเช็คโปรไฟล์ ถ้าคุณไม่ได้เช็คเลยว่าคนที่เข้ามาประชุมอ่ะเป็นใคร เคยทำดีหรือทำไม่ดีกับเขาไว้อะแล้วคุณก็ดุ่มๆมาด้วยการที่บอกว่าฉันเพิ่งคุยกับ CPO คนที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด สุดท้ายอะค่ะ คุณก็ปิ๋ว เพราะการตัดสินใจซื้อสินค้าหนึ่งอันอะไม่ใช่แค่ CPO ตัดสินใจซื้อ มันมีเจ้าของโปรเจกต์ที่ต้องดู มันมีคนทำงานที่ทำงานกับเรา คุณเคยทำงานดีหรือไม่ดีหลังไมค์มาก่อนหรือเปล่า ถ้าคุณเคยทำงานไม่ดี คุณต้องกลับมาการันตีว่าร้านนี้คุณจะทำดีไหม หรือถ้าคุณเคยทำดีแล้วราคาคู่แข่ง คุณต้องดูองค์ประกอบเยอะมาก ราคาเป็นยังไง คู่แข่งเป็นยังไง ถึงจะเป็นหลาย ๆ องค์ประกอบที่คุณจะได้งาน แต่วันนี้สิ่งที่คุณมาคือคุณคิดว่าคุณนอนมาแล้วกับการที่คุณรู้จัก decision maker แต่คุณมาตกม้าตาย คุณไม่รู้จักว่าองค์ประกอบในห้องประชุมในการตัดสินใจครั้งเนี้ยมีใครบ้าง คุณคิดว่าคุณซื้อใจได้คนเดียว แต่คนตัดสินใจมี 5 คุณนะคะ 4 ต่อ 1 คุณคิดว่าใครจะชนะ ก่อนเข้าไปขายอ่ะช่วยดูโปรไฟล์ของลูกค้าที่จะเจอด้วยนะคะ